Two, three, come on!
โดรนคูโบต้ารุ่น T30 ที่คูโบต้าทั่งทอง หัวฉีดจำนวน 16 หัวฉีดในรุ่น T30 พ่นเป็นละอองได้ดี สามารถปรับปริมาณการฉีดพ่นได้ตามความเร็วของการบิน พร้อมวาล์วไล่อากาศ แบบอัตโนมัติจำนวน 8 ตัว ช่วยให้ฉีดพ่นได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบหัวปั๊มคู่ แรงดันสูง ฉีดพ่นได้เต็มกำลังถึง 7.2 ลิตรต่อนาที ในรุ่น T30 ช่วยให้ฉีดพ่นสารได้ต่อเนื่องตลอดแปลง พร้อมไส้กรอง ช่วยลดสิ่งเจือปน ป้องกันหัวฉีดอุดตัน และเพิ่มระบบวัดปริมาณน้ำแบบลูกลอย สามารถวัดปริมาณน้ำได้แม่นยำในระดับมิลลิลิตร กล้องความละเอียดสูง กล้องจำนวน 2 ตัว บริเวณด้านหน้าและด้านหลังของตัวโดรน ความละเอียด 720 HD พร้อมไฟ LED ส่องสว่าง ด้านละ 4 ตัว สามารถมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนและทั่วถึง แม้ในช่วงเวลาแสงน้อย ทรงตัวได้ดีปลอดภัย ใบพัดจำนวน 6 ใบ ในรุ่น T30 ช่วยทำให้โดรนบินทรงตัวได้ดี บินทำงานได้เร็วสูงสุดถึง 7 เมตรต่อวินาที พร้อมรัศมีการพ่นกว้างสูงสุด 9 เมตรในรุ่น T30 ช่วยให้ทำงานได้อย่างรวดเร็ว พับเก็บง่าย ขนย้ายสะดวก โครงสร้างแขนผลิตจากวัสดุจากคาร์บอนไฟเบอร์ ที่มีความทนทานสูง สามารถพับแขนเก็บได้ ประหยัดพื้นที่ในการขนส่ง แบตเตอรี่ใหม่คุณภาพสูง แบตเตอรี่ลิเธียมพอลิเมอร์คุณภาพสูง รับประกัน 1,000 รอบการชาร์จ ระบบการชาร์จแบบเร็ว สามารถใช้ได้สูงสุด 2 ก้อน ในรุ่น T30 ใช้เวลาการชาร์จประมาณ 9-12 นาที